เสก โลโซเผยที่มาของเพลงใจสั่งมาค่ะ ต้องบอกเลยว่าเสก โลโซนั้นเริ่มต้นชีวิตด้วยการเล่นดนตรีมาตั้งแต่ 9 ขวบค่ะ รับการเล่นกีตาร์แต่ว่าไม่เคยคิดที่จะไปร้องเพลง ที่มาที่ไปกว่าจะเป็นวงโลโซเนี่ยสร้างชื่อเสกเป็นร็อกเกอร์ดังในตำนานมหากาพย์เรื่องอื้อฉาวที่ต้องเผชิญ เลือกเดินทางผิดชีวิตวุ่นวายมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นตำนานร็อกเกอร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเสกสรรสุขพิมายหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อของเสก โลโซนั่นเองเชื่อว่าหลายคนยังคุ้นหน้าคุ้นตากับภาพของเขาเมื่อเป็นนักร้องนำวงโลโซจากค่าย GMM Grammy ฝากผลงานเพลงดังอย่างมากมายค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ค่ะได้ทวิตข้อความเปิดเผยเรื่องราวจากคำสัมภาษณ์ของเสก โลโซ ซึ่งในรายการทีวีเนี่ยเปิดเผยถึงที่มาของเพลงใจสั่งมา เพลงที่กลายเป็นตำนานของโลโซที่ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ โดยระบุว่ามีที่มาเกิดจากที่ตนเนี่ยไปแอบชอบเจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์หรือว่าเจนนี่ 2002 ราตรีและตนก็เลยโทรไปหาแต่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้รับสายแค่นั้นแหละเราก็เลยนำมาแต่งเป็นเพลงเลย โอ้โห เรียกได้ว่าใครจะทราบล่ะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงดังและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทั่วทั้งประเทศอยู่เลย ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถจริงๆค่ะ เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ